ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราจะพาท่านมาชมลักษณะของน้ำหมักแปดเซียนนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหมักที่เราดำเนินการหมักทิ้งไว้ แล้วเรามาฟื้นฟูโดยการเติม เชื้อและก็น้ำตาลลงไปทีนี้ เมื่อเราเติมลงไปก็จะเกิดการขยายเกิดการแอคทีฟทีนี้มันจะเกิดทำให้เกิดแรงดันในขวดนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราจะค่อยๆเปิดฝานะครับ นี่ครับเราเปิดฝาเพื่อที่จะ เอามาดูใกล้ๆเลยทีนี้ เมื่อใดก็ตามที่เราดำเนินการเปิดฝานะครับ ก็จะทำให้ แรงดันของแก๊สค่อยๆดันขึ้นมานะครับ นี่ขวดนี้ก็เช่นกัน หมายถึงว่าจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ภายในขวดนี่เขากำลังทำงานอย่างเต็มที่นี่ครับ <coughs> เมื่อวานนี้เราดำเนินการเปิดไว้แล้ว ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปล่อยแก๊สออกมานะครับ ในน้ำหมักแปดเซียนเหล่านี้ก็จะประกอบไปด้วยคุณค่าของธาตุอาหารธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมอยู่ในนี้ครบถ้วน รวมทั้งมีจุลินทรีย์สายพันธุ์ดีๆนะครับ ที่อยู่ในนี้จุลินทรีย์เหล่านี้เขาจะทำหน้าที่ในการปกป้องระบบ รากไม่ให้เชื้อราไฟทอปธอร่าเข้ามาทำลาย และก็อัตราการใช้น้ำหมักชนิดนี้นะครับ ก็ใช้ในลักษณะว่า หกถึงแปด ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทำการพ่นได้เลยทั้งทางใบทั้งทางดินนะครับ เขาก็จะไปทำหน้าที่ในการทั้งบำรุงรักษาทั้งทำหน้าที่ในการ ปกป้องรากไม่ให้เป็นเชื้อราไฟทอปธอร่าต่างๆนั่นเองเกษตรอินทรีย์เนี่ยเราจะต้องเน้นหนักเรื่องของชีวพันธุ์รวมทั้งธาตุอาหารต่างๆที่จุลินทรีย์เขาย่อยสลายออกมานะครับ ในต้นทุเรียนนี้ เราก็ดำเนินการพ่นใส่ทางใบทางดิน รวมทั้งทางรากไปด้วย สามารถใช้ได้ทั้ง พืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆทุกชนิดพืชเอาไปใช้ได้เลยสำหรับน้ำหมักที่เราผลิตออกมานี่นะครับ อัตราการใช้ก็อย่างที่บอกไปส่วนระยะเวลาในการพ่น สามวันพ่นครั้ง ห้าวันพ่นครั้ง หรือจะพ่นถี่ๆกว่านี้ก็ได้ในกรณีที่ใบทุเรียนหรือใบพืชกำลังเขียวแก่เข้มอย่างนี้ สามารถพ่นได้ถี่ๆเลย เพราะเป็นจังหวะที่เขากำลังเจริญเติบโตนะครับมาดูสภาพใบนะครับ ใบของทุเรียนเหล่านี้เริ่มที่จะเปล่งปลั่งหลังจากที่ได้แสงแดดมา เต็มที่หมวกรากเปิด แล้วก็ปากใบเขาก็จะเปิดจะดูดลำเลียงเอาธาตุอาหารขึ้นมาใช้ ดังนั้นน้ำหมักต่างๆ หรือปุ๋ยที่เรามีเราก็ดำเนินการเอามาใส่ในช่วงนี้ บึงกาฬถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มีแสงแดดนะครับ จากการที่ฝนตกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงขณะนี้วันที่ ยี่สิบแปด ถือว่าเป็นวันแรกที่ได้แสงแดดดังนั้นการที่พืชได้รับแสงแดดนี่ก็คือเขาพร้อมที่จะสังเคราะห์อาหารและปรุงอาหาร อ่าทีนี้จังหวะที่เขาต้องการ ที่กำลังจะสังเคราะห์อาหารปรุงอาหารเรามีน้ำหมักมีปุ๋ยใดๆเราก็เอาไปใส่ได้เลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ